โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแววมาแววมาใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว เพียบเลย เต็มเลย ติดดีเลย <laughs> ไม่มองละ โอ้ได้เยอะแล้วยกให้ดูหน่อย ยกโชว์หน่อยยกโชว์โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โหชัดๆเลยครับเต็มเลยฮะโอ้ได้เยอะได้เยอะขอบคุณมาก โอ้ติดดีติดดี โอ้ตามันจะทีหน่อยนะ อันแรกได้ตัวใหญ่ตาห่างเหรอ โอ้ เต็มแล้วท่านผู้ชม สวยงามมากเลย สวยงามสวยงาม ไปตรงโน้นละ ผมไม่มีเรือเลย ไม่มีเรือตามแล้วแหละ โอ้ยท่านผู้ชมสวยมาก <laughs> สวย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  เพียบเลย โอ้สวยงามท่านผู้ชมนี่ฮะ วิถีชาวบ้านเต็มเลยฮะในป่าเต็มเลยครับท่านผู้ชม หาอยู่หากินครับ โอ้สุดยอดเลยฮะนี่ภาพสวยภาพสวย เต็มนะนี่นะ เห็นชัดๆเลยครับ แม่ ดวงดีวางข่ายได้ปลาเต็มเลยครับท่านผู้ชม ดวงดีวางข่ายได้ปลาเต็มเลยอู้ยขาวจั่วเลย โอ้สดๆเลยฮะท่านผู้ชมสดๆเลย โอ้สวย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  โอ้ สวยสวยสวย โอ้ได้เยอะเลย อยู่ข้างบนกำลังนั่นอยู่นะกำลังไล่ ทำความสะอาดข่ายเหมือนกันนะอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะโน่นนะตรงฝั่งนะ ก็จะมาลงเหมือนกันนะยังไม่ได้ลงนะท่านผู้ชม นี่ลงเสร็จแล้ว จนเจ็บแล้วฮะตอนนี้ ลงแป๊บเดียวฮะท่านผู้ชมลงประมาณสัก ประมาณ10 ถึง 20 นาทีเท่านั้นเอง โอ้ยลมแรงมาก ขออภัยนะท่านผู้ชมลมแรงมากเลย ลมแรงลมแรงเสียงลมอาจจะเข้าไปเยอะนะ โอ้นั่นก็มีปลาเยอะเลย โอ้นั่นก็เยอะเลยฮะ โอ้เดียวกัน เพียบเลย อ๋ออันเดียวกันนะฮะ ข้างบนสองคนข้างบนนะ อันเดียวกัน คนนี้เป็นคนลง สุดยอดสุดยอด ได้เพียบเลย จะเอาปลาขึ้นไปเก็บแล้วจะเอาปลาขึ้นไปเก็บแล้วท่านผู้ชม อ๋อ เอาปลาขึ้นไปเก็บ มาด้วยกันนะฮะ ปลาสวยปลาสวยโอ้ยลมแรงฮะลมแรง ลมแรงลมแรง กำลังรับปลากันไปอยู่นะโอ้ โอ้ยกขึ้นไปฮะท่านผู้ชมมองเห็นไหม ปลาขาวเพียบเลยโอ้สุดยอด โอ้โหได้เยอะฮะได้เยอะ ลงข่ายนะลงข่ายแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ยอดเลยครับนี่แจ๋วเลยฮะท่านผู้ชม แจ๋วเลย ได้เยอะเลย อ่ะกลับไปดูเบ็ดเลยเนี่ย ทั้งเบ็ดทั้งข่าย ทั้งแห โทษที มืดเลย โอ้ มืดเลยมืดเลย หน้าจอลืมดูไปเมื่อกี้ ล่าไปหมดเลย มา ดูเบ็ด มาดูเบ็ดต่อ ต้นไม้ใหญ่นะ ไปคว่ำไปคว่ำมาอยู่เลย อ้าวเบ็ดก็ได้แล้วเบ็ด ก็ได้เหมือนกันเบ็ดอ่ะ เบ็ดก็ได้เหมือนกันเบ็ดอ่ะ เบ็ดก็ได้ปลาเหมือนกัน นี่ เบ็ดก็ได้ปลาเหมือนกัน อ้าว ดูโน่นแล้วมาดูเบ็ดต่อ โอ้น้ำมาด้วยกันนะท่านผู้ชมลงข่ายเมื่อกี้ คนที่อยู่ข้างบนนี่เก็บไม่ทันนะ คนที่อยู่ข้างบนเก็บสองคนไม่ทันจะ เอาปลาออกจากข่ายนี่ เดี๋ยวจะได้ไปดูหน้าทศนะวันนี้เขาจะเปิดน้ำ น่าจะเอาไข่มาด้วย เรามาอยู่นานๆน่าจะเอาไข่มาด้วยว่ะ เอาไข่มาลงไว้แล้วก็ไปนั่งตกปลา ไม่วันหลังเอาไข่มาด้วย ขากลับก็เอาไข่กลับด้วย เก็บปลาด้วย ได้สองอย่าง